รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สุขทันทีที่เที่ยวไทย การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ใช้เป็นเท่ากับออม เงินออมมั่นคง ออมกับธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับบินและรายการ Update Thailand ครับ Update Thailand สัปดาห์นี้นะครับนำคุณผู้ชมมาท่องเที่ยวกันที่จังหวัดตราด ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นเมืองสุดฝั่งดินแดนตะวันออกของประเทศไทยของเราเลยล่ะครับสำหรับการเดินทางของบินในครั้งนี้นะครับได้รับการสนับสนุนจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สุขทันทีที่เที่ยวไทย ความสุขทันใจเที่ยวไทยไม่ต้องรอครับ การท่องเที่ยวในจังหวัดตราดนั้นหลายต่อหลายคนก็มักจะเดินทางไปที่เกาะต่างๆนะครับ แต่การเดินทางในครั้งนี้นั้นนะครับ บินจะพาคุณผู้ชมมาสัมผัสกับการท่องเที่ยวแนวใหม่ของจังหวัดตราดที่ไม่จำเป็นต้องเดินทางข้ามเกาะก็สามารถที่จะท่องเที่ยวได้นะครับ และจุดที่บินยืนอยู่ตรงนี้นะครับ ที่นี่คือหาดบานชื่นนะครับ หาดบานชื่นหาดสวยบนฝั่งตราดนะครับตั้งอยู่ในตำบลไม้รูดอำเภอคลองใหญ่ เป็นหาดที่มีความสวยงามน้ำใสหาดทรายเม็ดละเอียดสีขาวเลยละครับจัดได้ว่ามีความสวยงามไม่แพ้ที่เกาะกูดเกาะช้างเกาะหมากกันเลยทีเดียว เมื่อเดินเข้ามาจนถึงด้านท้ายสุดของหาดบานชื่นนะครับก็จะพบกับมุม unseen ที่มีคลองมาโรตัดผ่านป่าโกงกาง แล้วก็เชื่อมกับทะเลอีกด้วย และชาวชุมชนคลองมาโรแห่งนี้นะครับยังได้มีกิจกรรมล่องแพเปียก ชมธรรมชาติที่คลองมาโรไว้ให้บริการนักท่องเที่ยวอีกด้วยล่ะครับ และที่สำคัญที่อำเภอคลองใหญ่แห่งนี้นะครับเขาบอกว่ามีจุดที่แคบที่สุดจากเขาบรรทัดจนถึงทะเลนะครับบริเวณชายแดนกัมพูชานั้นกว้างเพียงระยะทาง สี่ร้อยห้าสิบ เมตรเท่านั้นเองมีจุดผ่านแดนหาดเล็กนะครับซึ่งถือว่าเป็นจุดผ่านแดนระหว่างไทยกับกัมพูชาที่พี่น้องชาวไทยหรือว่าพี่น้องชาวกัมพูชานั้นสามารถมาทำหนังสือผ่านแดนได้ที่นี่นะครับคุณผู้ชมครับจังหวัดตราดถ้าใครที่เป็นนักชิมนะครับพลาดไม่ได้เลยนะครับโดยเฉพาะอาหารทะเลและอาหารทะเลที่มีชื่อเสียงของจังหวัดตราดนะครับนั่นก็คือกั้งนั่นเองนะครับดังนั้นวันนี้บินจะพาคุณผู้ชมมาชิมกั้งสดๆกันที่นี่เลยนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปท่องเที่ยวแล้วก็ไปชิมอาหารทะเลสดๆของจังหวัดตราดนะครับบินขออนุญาตมาเดินสัมผัสกับบรรยากาศริมชายหาด unseen ที่หาดบานชื่นกันก่อนนะครับ ผู้ชมครับและตอนนี้นะครับบินก็เข้ามาอยู่ภายในชุมชนบ้านไม้รูดแล้วนะครับต้องบอกว่าเส้นทางเดินทางมาภายในชุมชนเนี่ยโอ้โหสวยงามมากนะครับโดยเฉพาะสะพานที่ข้ามมาเนี่ยสีสัน colorful มากนะครับเข้ามาในหมู่บ้านนะครับจะสังเกตเห็นว่าหมู่บ้านที่นี่เนี่ยจะมีเรือจอดเรียงรายอยู่เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วพี่น้องที่นี่ก็จะทำอาชีพเกี่ยวกับการประมงนั่นเองนะครับแล้วก็มาถึงแล้วนะครับสำหรับร้านดังร้านเด็ดที่กำลังเป็นกระแสอยู่ที่นี่นะครับก็คือร้านก๋วยเตี๋ยวห้อยขานั่นเองนะครับเมนูที่มาแล้วห้ามพลาดเลยก็คือก๋วยเตี๋ยวรวมอ่าวไทยนะครับโดยเฉพาะวัตถุดิบที่สดๆจากทะเลเลยนะครับก็คือกั้งนั่นเองกั้งเนี่ยเราสามารถที่จะหาทานที่ไหนก็ได้นะครับแต่ที่บ้านไม้รูดเนี่ยทางป้าเจ้าของร้าน confirm เลยนะครับว่าเป็นกั้งที่มีรสดีรสเด็ดที่สุดเลยนะครับ และตอนนี้เมนูต่างๆนะครับที่บินสั่งไปก็มาอยู่ตรงหน้าแล้วนะครับคุณผู้ชมครับโอ้โหต้องบอกว่าแต่ละอย่างเนี่ยจัดเต็มจัดหนักมากนี่คือก๋วยเตี๋ยวทะเลรวมอ่าวไทยนะครับโอ้โหแค่ฟังชื่อเนี่ยก็เข้าใจเลยว่าทำไมถึงบอกว่ารวมอ่าวไทยเพราะว่าในนี้ฮะนี่มีกั้งเน้นๆเลยนะครับเป็นตัวตัวๆนอกจากนี้ยังมีกุ้งมีหอยมีปูมาครบทั้งทะเลเลยละครับอันนี้เป็นจ้อครับเป็นจ้อปูหน้าตาน่าทานมากเลยนะครับมีกุ้งทอดมีหมึกทอดแล้วนี่ฮะมีกะเพรากั้งนะครับมากับข้าวสวยร้อนๆนะครับเริ่มตั้งแต่เมนูนี้เลยครับ เห็นแล้วน้ำลายสอเลยนะนี่เป็นก๋วยเตี๋ยวทะเลรวมอ่าวไทยนะครับ อืม เนื้อกั้งเนี่ยหวานมากครับรสชาติที่เข้มข้นของน้ำก๋วยเตี๋ยวต้มยำอร่อยมาก กั้งของเขาเนี่ยสดจริงๆนะครับกินปุ๊บเนี่ยรู้เลยนะฮะถ้าใครชอบเมนูทอดกุ้งทอดของเขาเนี่ย คุณผู้ชมดูนะแทบจะไม่มีแป้งเลยมีแป้งแบบบางๆมากที่เหลือเนี่ยเป็นกุ้งเน้นๆเลยนะครับเสิร์ฟกับน้ำจิ้ม อือหือ ได้ยินเสียงความกรอบด้วยครับมากินอาหารที่นี่ก่อนเพื่อที่จะเก็บแรงเอาไว้นะครับเพื่อเพิ่มพลังก่อนที่จะลงชุมชนกันนะครับงั้นถ้าใครมาที่นี่นะครับอยากจะชิมเมนูอาหารอร่อยๆที่บ้านไม้รูดนะครับอย่าลืมก๋วยเตี๋ยวห้อยขาบ้านไม้รูดนะครับมากินอาหารอร่อยๆแล้วก็ชมบรรยากาศนะครับริมคลองกันที่นี่นะครับคุณผู้ชมครับ
สุขทันทีที่เที่ยวไทย การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
คุณผู้ชมครับถ้าจะพูดถึงสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดตราดนั้นนะครับเราจะนึกถึงเกาะช้างเกาะกูดเกาะหมากแต่เมืองตราดนั้นนะครับต้องบอกว่ายังมีสถานที่ท่องเที่ยวอันซีนอีกมากมายแบบไม่ต้องข้ามเกาะนะครับไม่ว่าจะเป็นประภาคารแหลมงอบหนึ่งในแลนด์มาร์คจังหวัดตราดที่บ่งบอกถึงเขตสุดแดนตะวันออกของไทยมหัศจรรย์ลานตะบูนรุกขมรดกของแผ่นดินที่ชุมชนบ้านท่าระแนะไปเรียนรู้รากเหง้าเมืองตราดที่พิพิธภัณฑสถานเมืองตราดไปทำงานคราฟต์ผ้าสามป่าผ้าอีโคปรินท์ที่บ้านธรรมชาติล่างนะครับไปกินผลไม้อร่อยๆโดยเฉพาะสละเกรดพรีเมียมที่สวนสละสมโพธิหรือจะไปเปิดประสบการณ์ใหม่งมหอยปากเป็ดที่บ้านแหลมมะขามและอีกไฮไลท์ของการท่องเที่ยววันนี้นะครับก็คือขนมโบราณพื้นเมืองของชาวตราดที่มีชื่อว่าขนมบันดุกจะมีหน้าตาและรสชาติอร่อยแค่ไหนนั้นไปทำความรู้จักกับขนมชนิดนี้พร้อมกันเลยครับ หลังจากที่บินไปทานก๋วยเตี๋ยวห้อยขาที่บ้านไม้รูดเราก็นั่งรถจากอำเภอคลองใหญ่มาที่อำเภอเมืองตราดนะครับเพื่อมาอีกร้านหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของขนมไทยร้านขนมไทยป้าหนอมนะครับซึ่งวันนี้ได้คุยกับพี่รำเพยเป็นทายาทรุ่นที่สามแล้วใช่ไหมฮะ
ค่ะ รุ่นที่สามแล้วค่ะ
ครับที่นี่ทราบว่าโอ้โหมีขนมที่ ขึ้นชื่อแล้วก็มีมาอย่างยาวนาน
ก็จะมีขนมบันดุกเนี่ยค่ะ
อันนี้เลยทำไมถึงชื่อบันดุก
ที่สันนิษฐานนะคะมันก็จะมาจากว่าเป็นของยวนของเวียดนามประมาณนั้นนะคะ
สันนิษฐาน อืม
ทีนี้จังหวัดตราดเป็นจังหวัดชายแดนเนี่ยมันก็มีการข้ามไปข้ามมาระหว่างประเทศกันแล้วก็มีการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมการกินการอยู่
ครับ วัฒนธรรมกัน
เราก็เลยได้ขนมตัวนี้มา
ครับ
เอามาปรับเปลี่ยนจนเป็นเอกลักษณ์ของตัวเราเอง
คือหน้าตาคล้ายๆกับขนมเปียกปูนนะถ้าให้ให้ผมดูอย่างนี้ใช่ไหมเขียวๆแบบนี้เลย
ค่ะ ใช่ เวลาทานเนี่ยมันจะมีน้ำเชื่อมตัวนี้ค่ะ
แล้วอันนี้คือ
อันนี้คือกะทิเค็มค่ะ
กะทิ
หัวกะทิเค็ม
เค็ม
มีเค็มไปตัดหวานนิดนึง ให้รสสัมผัสอีกแบบนึง
ฮะ
ตัวนี้ค่ะ ขนมชั้น ขนมชั้นจังหวัดตราดจะเป็นสีแดงจากสีครั่ง
สีข้าง
ใช่ค่ะ อันนี้ก็เป็นภูมิปัญญาอย่างหนึ่งอะค่ะ ตกทอดมาเป็นรุ่นสู่รุ่นเหมือนกัน
ครับถ้าไม่บอกว่าทำจากครั่งคงจะคิดว่ามาจากสีธรรมชาติอื่นๆนะเช่นอาจจะเป็นกลีบกุหลาบสีแดงอะไรก็ว่ากันไปแต่นี่คือทำมาจากครั่ง
ใช่ค่ะ ครั่งค่ะ
ครับข้างๆครั่ง
ขนมฟักค่ะ
ขนมฟัก
เป็นตัวที่น่าจะเก่ามากๆเลย เพราะว่าน่าจะมีเฉพาะแค่จังหวัดตราดเนี่ยค่ะ
โอ้
ขนมฟักเนี่ยก็เล่าต่อๆกันมาว่าสมัยสมัยก่อนนะคะ รัชกาลที่ห้าเสด็จประพาสจังหวัดตราด ก็จะเห็นว่าชาวบ้านเนี่ยพอปลูกข้าวกันเสร็จแล้วก็จะมีปลูกฟัก ก็จะมีฟักเต็มไปหมดเลย
อา
ก็ทรงคิดว่าเอ๊ะ ฟักเนี่ยมันจะทำขนมได้ไหมนอกจากทำกับข้าว
อื
ก็ทรงให้ห้องเครื่องของท่านนะคะคิด
ม ครับ
คิดสูตรขนมฟักออกมา แล้วก็สอนคนตราดให้ทำขนมฟัก เราก็เลยมีขนมฟักตั้งแต่นั้นมา
ก็ถือว่าเป็นขนมที่อยู่คู่กับชาวตราดมา
ใช่ค่ะ
ขนมฟักเนี่ยหน้าตาเป็นอย่างนี้ผมก็ยังไม่ไม่ไม่เคยทานนะครับที่สำคัญที่นี่เนี่ยนะคุณผู้ชมครับเขาก็จะใช้
ค่ะ อืม
วัสดุจากธรรมชาตินะที่เป็น
ค่ะ อันนี้กาบหมากค่ะ
อ่ากาบหมากรักโลกด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวมาทั้งทีจะขออนุญาต ลองทานบันดุก
ค่ะ
ดีกว่านะฮะ นี่ครับคุณผู้ชมครับ อืมพอทานเข้าไปมันจะเหมือนรสชาติมันจะแยกกันก่อนแล้วก็มีความหวานเข้ามากลบ
ค่ะ ค่ะ
พอทานเคี้ยวไปสักครู่หนึ่งมันก็จะเริ่มคลุกเคล้ากลมกล่อมได้เป็นอย่างดี
ใช่ เจอความหอม ความมันของถั่ว
ความ ของถั่ว
ค่ะราดกะทินะคะ
กะทิ นะ ใส่น้ำกะทิลงไปนะฮะ อืม
<chuckles>
ผมว่าอร่อยกว่าพอมีกะทิเข้ามามันจะมีความเค็มเข้ามานิดนึงมันมาตัดกับความหวาน
ใช่ ใช่
แล้วมันกลมกล่อมกว่าแล้วหอมด้วย
หอมกะทิ
นะ อีกหนึ่งอย่างขนมโบราณขนมฟักเนี่ยฮะลองดูว่ารสชาติจะเป็นอย่างไร
อืม
นี่
อ่า ที่เส้นที่เราเห็นนั่นคือเส้นฟักเลยค่ะ
เส้นนี้คือเส้นฟักเลยนะครับขออนุญาตใช้มือแล้วกัน
ใช่ใช่ค่ะ
นี่ฮะ อืม ผมว่ามันเหนียว
เหนียวค่ะ
เหนียวกว่า
ค่ะ
ขนมบันดุกนะครับแต่ว่า
อันนี้กวนนานกว่า
มันมีเนื้อ
เนื้อฟัก
ของฟักพอกินแล้วมันกรุบกรุบกรอบๆแล้วความหวานนี่กำลังดีนะครับไม่ไม่เคยกินนะครับอร่อยมากอันนี้เป็นขนมชั้น
ชั้น สีแดงจากครั่ง
ทำทำจากครั่งติดถั่วมาด้วย ผมไม่แน่ใจว่ากลิ่นของครั่งเนี่ยเป็นยังไงฮะมันมีความหวานแล้วก็ไม่หวานมากแล้วมันก็มีความเหนียว แต่กลิ่นครั่งนี้ลักษณะมัน
ตอนเนี้ยมันปนอยู่กับสิ่ง กลิ่นกะทิอะค่ะ มันจะไม่ออกมาชัด
อืม
แต่ว่ามันเป็นกลิ่นพิเศษที่ที่เรา
อืม กลิ่นพิเศษ ซึ่งอธิบายไม่ถูกเพราะว่าเราอาจจะไม่รู้จักว่าว่านี่คือมันคือกลิ่นคลั่งแต่มันคือกลิ่นอะไรก็ไม่ไม่แน่ใจต้องมากินเองต้องมากินเองงั้นมาทั้งทีวันนี้จะต้องซื้อของกลับไปติดไม้ติดมือเป็นของฝากได้นะครับร้านเปิดปิดช่วงไหนบ้างฮะ
อเออใช่ เราอธิ ค่ะชิมเองค่ะ ค่ะ ค่ะ เอ่อ ถ้าที่บ้านเนี่ยเปิด สิบโมงเช้าค่ะ
ครับ
ถึง หกโมงเย็น เรามี สอง ที่นะคะ เราจะมีที่หน้าตลาดซอยไร่ล้างอะค่ะเราจะใช้
ครับ
ร ขายบนรถฟู้ดทรัค อันนั้นจะเปิด สองโมงถึง สองทุ่มครึ่งค่ะ
ก็สามารถที่จะมามาซื้อกันได้
ค่ะ
ครับผมอ่ะงั้นเดี๋ยวขอตัวไปซื้อของฝากก่อนนะครับวันนี้ขอบคุณพี่ลำเพยมากนะครับ
ค่ะ ยินดีค่ะ
ไปไปซื้อของกัน
ใช้เป็นเท่ากับออม เงินออมมั่นคง ออมกับธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
และตอนนี้นะครับบินก็เดินทางมาที่บ้านคันนานะครับซึ่งวันนี้มีนัดกับป้าแมวบริเวณตรงนี้ชื่อว่าลานปูใบ้ใช่ไหมครับป้าแมว
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ทำไมถึงชื่อลานปูใบ้
เพราะมันมีปูใบมาวางไข่
วางไข่
มันจะมีหินก้อนเล็กๆประมาณเนี้ย
อ๋อ
แล้วเวลาเราพลิกหินมาเนี่ยเราจะเห็นปูใบตัวเล็กๆอยู่ข้างล่าง แต่พอเขาโตเขาก็จะลงลึก
อ๋อ ลานปูใบ้นะครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงเกษตรอีกแห่งหนึ่งของบ้านคันนาตำบลห้วงน้ำขาวจังหวัดตราดครับโดยมีลักษณะเป็นลานหินที่ยื่นออกไปในทะเลซึ่งในช่วงน้ำลดนั้นนะครับนักท่องเที่ยวก็จะสามารถเห็นหอยนานาชนิดรวมถึงปูใบ้นะครับซึ่งเป็นที่มาของชื่อสถานที่แห่งนี้ด้วยซึ่งพื้นที่บริเวณลานปูใบ้นะครับต้องบอกว่าเป็นบริเวณที่ชาวบ้านช่วยกันอนุรักษ์ไว้ให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงเกษตรเพื่อให้นักท่องเที่ยวได้เรียนรู้ธรรมชาติและสะท้อนให้เห็นถึงความหลากหลายของทะเลเมืองตราดได้เป็นอย่างดีครับอีกอันหนึ่งที่บินสงสัยก็คือว่าที่นี่เนี่ยบ้านคันนา
ค่ะ
ทั้งๆที่อยู่ติดทะเลทำไมถึงชื่อบ้านคันนา
ค่ะ ทำไมถึงชื่อบ้านคันนาเนาะ
เออ
อีกสักพักหนึ่งจะเห็นตรงเนี้ย เดี๋ยวน้ำลดอีกนิดมันจะเห็นเหมือนหินเหมือนคันนากั้น จะเป็นแนวหินกั้นตรงนี้
แนวตรงนี้หมดเลยละ
ใช่ค่ะ ข้างในนี้ก็จะเป็นเหมือนนาข้าวอะไรพวกเนี้ย
อืม
แต่จริงๆแล้วมีหอย มีหอยหวาน
ครับ
หอยหวานบ้านคันนา
อีกจุดหนึ่งนะครับที่เรามองจากตรงนี้ ป้าแมวเราจะเห็นสีน้ำตาลทั้งหมดเนี่ยอันนั้นคืออะไร
อันนี้คือฟาร์มหอยนางรมทั้งนั้นเลยนะ
ไอ้ที่เห็นเป็นไม้ๆที่เห็นเป็นสีน้ำตาลนี่ฟาร์มหมดเลยเหรอ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ยาวโหกี่ไร่ครับเนี่ย
เป็นเป็นพันๆไร่ค่ะ คือประมงเขาจะจัดสรรให้ชาวบ้านในท้องถิ่น ครัวเรือนละ สามไร่
นี่คือฟาร์มหอยนางนางรมหมดเลย
ฟาร์มหอยนางรม ทั้งนั้นเลยค่ะค่ะ
ที่ถ้านักท่องเที่ยวมาที่นี่เนี่ยจะได้มาสัมผัสประสบการณ์อะไรบ้างที่เราจะจัดให้นักท่องเที่ยวสามารถไปไปสัมผัสได้
เดิมทีอะอยู่ตรงเนี้ยก็เห็นเหมือนเป็นเรื่องธรรมดาเนาะ
อืม
ทีนี้พอนักท่องเที่ยวเข้ามาก็เห็น โอ้ยอยากไป
โอ้อยากไปไหนฮะ
อยากไปอยากไปดู
อยากไปดูฟาร์มหอย
อยากไปดูฟาร์มหอย
อ๋อ
จัดให้พาไป เวลาลงแพก็มีหอยไปกินในแพด้วย
โอ
แล้วพ้อไปถึงฟาร์มหอยเนี่ย ก็ไปแกะหอยที่ฟาร์มกินเพื่อเปรียบเทียบ
คือไปกินสดๆที่ฟาร์มได้เลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เดี๋ยวจะได้กินเนาะ <chuckles>
โอเคงั้น
เนี่ยแพเทียบท่าแล้ว <chuckles>
งั้นตามเราสองคนไปกันเลยดีกว่าไปไปดูหอยนางรมกันสดๆสดๆ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นั่งเรือมาสักครู่เดียวนะครับตอนนี้เราก็มาถึงบริเวณฟาร์มหอยนางรมแล้วนะครับต้องบอกว่ามองไกลๆเนี่ยโอ้โหมันเยอะแล้วพอมันมองใกล้ๆเยอะกว่าอีกครับคุณผู้ชมดูสุดลูกหูลูกตาเลยนะฮะเนี่ยฮะคุณผู้ชมดูเลยครับก็จะเป็นลักษณะของหอยนางรมที่ร้อยเชือกเอาไว้เนี่ยนะครับเขามีการผูกกับเชือกแล้วก็เลี้ยงแบบธรรมชาติแบบนี้เลยป้าแมวบอกว่าที่นี่เนี่ยเขาจะให้โควต้านะครับในการเลี้ยงครัวเรือนละสามไร่โดยเอาเทคโนโลยี จี พี เอส เนี่ยมาจับเลยนะครับว่าระยะตั้งแต่บริเวณไหนถึงช่วงไหนเนี่ยก็คือระยะสามไร่นั่นเองนะครับเมื่อสักครู่ลุงบุญลือนะครับก็ เอาหอยขึ้นมาอันนี้หอยนี่ประมาณสักกี่เดือนได้ลง
แปดเดือนครับ
แปดเดือนแล้วปกติเวลาเราเลี้ยงหอยเนี่ยต้องใช้ระยะเวลากี่เดือนถึงจะสามารถเก็บได้
จริงจริงๆก็ส่วนมากมันก็ตามแม่ค้าก็ต้องการไงสมมุติว่าหกเดือนหอยแม่ค้าต้องการพอตัวไปได้เราก็ขายได้
อือฮึ อืมแต่นี่คือตั้งแต่หกเดือนขึ้นไปเนี่ยขายได้แล้ว
ได้
อันนี้ก็คือขายได้เลย
ครับ
ความพิเศษของหอยตราดเนี่ยคืออะไรครับโม้หน่อย
มันก็อร่อยหวานมันมันบอกไม่ถูกกันนะมันอร่อยอ่ะนะพะนั้น
อ่ะ มันอร่อย
เออ
ทำไมทำไมอร่อยอ่ะ
มันมันเป็นเกี่ยวกับน้ำด้วยนะช่วงนี้น้ำมันหวานหอยมันก็ทำให้หอยหวานด้วย
อ๋อ
แต่ถ้าว่าน้ำจืดมันก็ไม่อร่อยจริงอะมันเป็นเนยเลยมันอ้วนมากไปจะจิ้มได้เลยลองชิมดู
อ้าวเดี๋ยวเราจะลองชิมดูนะครับนี่สดสด
อ่า จะติดใจ
จะติดใจ
อืมติดใจหอยตราด
นี่ครับหอยตราดนะจิ้มจิ้มต้องกินกับน้ำจิ้ม
อืม อืมหอยหมูห้าบางคณาเนี่ยว่าอร่อยจริงๆอ่ารสชาติเป็นไงบ้างหวานไหมออกหวานหวาน
อืม สุดยอด
ออกอร่อยอร่อย
อร่อยมาก ใครอยากจะมาทานหอยสดๆที่นี่ก็มาทานได้นะครับเดี๋ยวหลังจากนี้ไปสิ่งที่จะทานคู่กับหอยนี่อร่อยมากเลยอันนี้เขาเรียกว่า พริกเกลือ
มีเกลือ
ใช่ไหม พริกเกลือซีฟู้ดซึ่งก็ที่นี่มีสูตรเด็ดเหมือนกัน
ซีฟู้ด มี
เดี๋ยวเราลองไปทำกันดีไหมมาขนาดนี้แล้ว
ต้องปรึกษาป้าแมวป้าแมวเก่งเรื่องนี้
เดี๋ยวให้ป้าแมวลอง พาไปชิมว่าทำยังไงถึงอร่อยขนาดนี้นะครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยถ้าเรามากินหอยนางรมสดๆก็คือ
น้ำพริกเกลือค่ะ
น้ำพริกเกลือ
ใช
น้ำพริก่เกลือส่วนประกอบของน้ำพริกเกลือต้องมีอะไรบ้างครับ
มีกระเทียม
มีกระเทียมละหนึ่ง
มีกระเทียมมีพริก มีมะนาว มีน้ำปลา
มีพริก มะนาวน้ำปลา
เกลือค่ะ
เกลือ วันนี้วัตถุดิบเรามาครบไหมครับ
ไม่ ไม่ <laughs> สารภาพผิดลืมเกลือค่ะ
ลืมเกลือเราจะมาทำน้ำพริกเกลือแต่เราลืมเกลือไม่เป็นไรเพราะเรามีน้ำน้ำปลา
<laughs>
อืม อันนี้แหลกแล้ว
แหลกแล้วเดี๋ยวใส่พริก
ใส่น้ำปลา
ปลา
หนึ่งช้อนโอ้
อีกอีกอีกใส่อีกได้
อ่าอ่ะ <laughs> ครึ่งขวดครับ
ซิมสิ
ถือว่าเสร็จแล้ว นี่ครับน้ำพริกเกลือในนี้นะครับ
ครบชุด
หอยหัวหอมเจียวแล้วก็มีน้ำพริกเผาแล้วก็นี่ครับที่สำคัญกระเทียมกระเทียม
นี่ด้วย
อืม อืม อร่อยมาก สุดๆจริงๆมากินกันได้ที่นี่เลยใช่ไหมครับป้าแมว
ใช่ค่ะใช่
อืม ต้องบอกว่าการมาเที่ยวจังหวัดตราดของบินในครั้งนี้นะครับทำให้บินได้เปิดประสบการณ์ใหม่ๆแล้วก็รู้สึก happy มากๆเลยนะครับดังนั้นถ้าใครอยากจะสัมผัสบรรยากาศแบบนี้นะครับก็สามารถมาได้จังหวัดตราดนะครับไม่ได้มีเฉพาะแหล่งท่องเที่ยวที่บินนำคุณผู้ชมมาในวันนี้เพียงเท่านั้นนะครับยังมีสถานที่อื่นๆอีกมากมายที่รอให้ทุกท่านได้มาเปิดประสบการณ์กันนะครับหวังว่าถ้าใครมาเที่ยวที่จังหวัดตราดนะครับก็จะได้มีความสุขกลับไปก็อยากให้ทุกคนนะครับมาสัมผัสกับความสุขแบบนี้ได้ทุกพื้นที่ของประเทศไทยนะครับสุขทันทีที่เที่ยวไทยความสุขทันใจเที่ยวไทยไม่ต้องรอนะครับบินคงจะต้องลาคุณผู้ชมไปพร้อมกับบรรยากาศของพระอาทิตย์ตกบริเวณฟาร์มหอยนางรมที่อ่าวว่านเหลืองนะครับแห่งนี้นั่นเองส่วนข้างหน้านะครับบินจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ไหนอย่าลืมติดตามชมได้ใน UpdateThailand นะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ